สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนในยามเช้า สวัสดีชาวมี่อัพทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารจากมี่อัพเสมอๆ เข้ามาแล้ววันนี้เป็นประเด็นร้อนที่อาจจะมีความเชื่อมโยงไปท่านอ้นนิดหน่อยนะ เดี๋ยวเรามาดูในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมกันละกันว่าเขามีการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับอะไรกันบ้าง เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กับมี่ด้วยจ้า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของกระแสอุทกภัย มีผู้ประสบภัยในประเทศไทยเยอะแยะไปหมดเลยที่จังหวัดภาคเหนือ ดังนั้นจึงมีการระดมเงินบริจาคระดมความช่วยเหลือเข้าไปที่โซนภาคเหนือ และแน่นอนนะคะ ชาวไทยก็ได้ถามหาถึงความรับผิดชอบของการช่วยเหลือสังคมของบรรดาพวกเซเลบพวกดาราอะไรกันทั้งหลายจนกระทั่งทำให้ได้ทราบว่ามีดาราบางท่านได้เข้าไปบริจาคมีเยอะนะต้องบอกเลยว่าจากที่เราได้เลื่อนเห็นจากฟีดข่าวทั้งที่ว่าเราก็ไม่ได้อยากติดตามนะคะแต่ว่ามันก็มีสื่ออะไรต่างๆที่ขุดขึ้นมาว่ามีใครแอบไปช่วยเหลือในเรื่องของการบริจาคนะมีหลายๆคนได้ออกมารายงานแล้วในครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะที่คุณแน็กชาลีตอนนี้กำลังอยู่ในกระแสอย่างมากมายเลยดังนั้นในกระแสของการบริจาคก็มีคนเข้าไปแซะด้วยนะ แซะว่าโอ้ตอนนี้ออกมาเป็นเจ้าพ่อดราม่าอย่างงุ้นอย่างนี้ร่ำรวย ออกมาดราม่าต่อว่าต่อขานผู้หญิงแต่ไลฟ์จังเลยได้ช่วยเหลือชาวบ้านได้ช่วยเหลือน้ำท่วมบ้างหรือเปล่า สุดท้ายแล้วนะคะข่าวที่ออกมา แน็กชาลีบริจาคน้ำท่วมเชียงรายเผยที่มาของเงินแฟนคลับกดไลค์คอมเมนต์กันสนั่นเลย แน็กชาลีได้บริจาคเงินช่วยเหลือน้ำท่วมเชียงรายจำนวน ห้าแสน บาทเน็ตกดไลค์รัวๆคอมเมนต์กันสนั่นเงินที่คุณแน็กบริจาคเป็นจำนวนเงินถึง ห้าแสน บาท หลังจากที่ก้องห้วยไร่นะคะได้เปิดเผยถึงเรื่องเงินบริจาคน้ำท่วมที่ได้รับน้ำใจมาจากแน็กชาลีเป็นยอดเงินจำนวนถึง ห้าแสน บาทโดยเจ้าตัวได้บอกว่าแน็กชาลีไม่ได้ให้แท็กนะแต่เรื่องการทำความดีแบบนี้ก้องห้วยไร่เก็บเงียบไว้คนเดียวไม่ได้ขอขัดใจเพื่อน ห้าแสน บาทนะคะแน็กชาลีมึงบอกกูว่าห้ามแท็กมึงคิดว่ากูจะฟังมึงเหรอเงินไม่ใช่น้อยๆจะนำเอาความไว้ใจไปส่งให้ถึงมือพี่น้องเชียงรายนะครับเพื่อนรักชาลีป๊อกเจส หลังจากที่ก้องห้วยไร่ได้เปิดเผยเรื่องราวดังกล่าวไปแล้วนั้นแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียวพร้อมกับบอกว่านี่คือคนจริงพร้อมกับการกดไลค์ให้รัวๆเลยทีเดียวและในไลฟ์ของแน็กชาลีก็ยังได้พูดถึงการให้กำลังใจพี่น้องจังหวัดเชียงรายและยังได้บอกอีกว่าเงินสติกเกอร์ที่ได้มาจากการไลฟ์ก็จะนำไปช่วยเหลือทำให้เกิดประโยชน์ช่วยเหลือเท่าที่ทำได้ ทั้งนี้แฟนคลับได้เข้ามาเปิดเผยว่าแน็กชาลีเคยพูดเอาไว้ว่าจะนำเงิน ห้าแสน จากการที่ได้คอมมิชชั่นที่ตัวเองได้ประกาศว่าไม่เคยที่จะอยากได้เงินนี้เป็นเงินที่มีปัญหากับกามินและยังบอกอีกด้วยว่าจะนำเงินนี้ไปทำประโยชน์และก็เห็นแล้วว่าแน็กชาลีได้รักษาสัญญาได้ทำตามคำพูดที่ตัวเองได้ลั่นวาจาไว้จริงไม่ได้มีการหมกเม็ดแต่อย่างใด หลังจากนั้นดราม่าก็ยังไม่จบนะคะยังมีคนเข้าไปแซะเข้าไปกันแน่กันแหนว่าอ้าวไหนเก่งในการขี่เจ็ตสกีไม่ใช่หรอ เห็นมีงานอดิเรกเป็นการขี่เจ็ตสกีแล้วขี่เก่งด้วยนะทำไมไม่ขี่เจ็ตสกีไปช่วยเหลือพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายท่านท่านที่ว่าก็มีหน่วยกู้ภัยเขาเอาเจ็ตสกีอะไรเข้าไปทำไมไม่ทำ ล่าสุดแน็กชาลีก็ได้ออกมาไลฟ์เพื่อที่จะชี้แจงกับแฟนคลับโดยในบางช่วงของการถ่ายทอดสดแน็กก็ยังได้พูดไปถึงเรื่องที่มีชาวเน็ตสงสัยที่ได้เข้ามาแซะเข้ามาถามว่าทำไมไม่เอาเจ็ตสกีเข้าไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมซึ่งแน็กก็ได้ตอบกลับแบบตรงๆเลยตรงไปตรงมาบอกว่า อย่าไปบังคับให้คนโน้นคนนี้ต้องไปทำบุญหรือว่าบริจาคใดๆทั้งสิ้นซึ่งคนที่เขาทำบุญหรือไม่ทำบุญมันก็ไม่สามารถที่จะวัดได้ว่าเขาเป็นคนดีหรือว่าคนไม่ดี และยังบอกต่อด้วยว่ามีหลายคนเลยมาถามว่าทำไมไม่เอาเจ็ตสกีลงไปช่วยเหลือน้ำท่วมที่จังหวัดเชียงรายถ้าจะให้แบกเจ็ตสกีไปก็คงจะเป็นลมตั้งแต่กลางทางแล้วล่ะครับ แล้วก็พูดอีกด้วยว่าร่างกายของคุณต้องพร้อม ไม่ใช่ว่าไปแล้วจะไปทำให้คนอื่นเขาลำบากไปด้วย สุขภาพคุณต้องดีไม่ใช่ว่าป่วยง่าย ลงน้ำแล้วก็ลงไปปุ๊บก็เป็นไข้เลย ก็คือผมก็ช่วยเท่าที่ผมช่วยได้ช่วยกันตามกำลังที่ผมไหว เห็นเพื่อนๆหลายคนบอกว่าอยากไปด้วยจิตศรัทธาแต่พอไปก็เลี้ยวผิดสกีคว่ำไปกับน้ำแล้วก็ต้องเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการขี่เจ็ตสกีด้วยอยากให้ดูตัวเองด้วยถ้าไปแล้วทำให้คนอื่นลำบากกว่าเดิมอย่าไปเลยครับรวมถึงตัวผมเองด้วยคำพูดดังกล่าวหลายคนที่กำลังฟังไลฟ์ต่างก็ปรบมือให้กับความคิดของแน็กและเห็นด้วยกับคำพูดนี้เป็นอย่างมากเราจะมีบางตอนบางส่วนนั้นให้ทุกคนได้ฟังด้วยนะคะ
มีหลายคนบอกว่า ทำไมผมไม่ไป ลงเอาเจ็ตสกงเจ็ตสกีไปลงผมจะบอกว่าให้ผมเนี่ยแบกเจ็ตสกีไปผมแม่งเป็นล้มในกลางทางแล้ว <laughs> คือคือต้องบอกว่า ร่างกายคุณต้องพร้อมนะครับไม่ใช่ไปแล้วทำให้เขาลำบากขึ้นนะครับกลายเป็นต้องแบกตัวกูไปนู่นไปนี่ด้วยนะครับต้องบอกว่าคือ สุขภาพต้องดีต้องไม่ได้เป็นภูมิแพ้ง่ายไม่ได้ป่วยง่ายไม่ได้ไปแช่น้ำแป๊บเดียวนะครับไข้เปียกปุ๊บไข้แดกบรรลัยเลยคราวนี้ต้องมาแบกตัวผมไปด้วยก็คือช่วยเท่าที่ได้ช่วยกันตามกำลังที่ไหว นั่นแหละ เนาะ มัน บางคนเนี่ยผมเห็นเพื่อนๆหลายคนนะครับผม อยากไป ด้วยจิตศรัทธาแล้วก็เท่จังเลยหรืออะไรเนี่ยบางคนคิดไปถึงปุ๊บ เลี้ยวผิดนิดหน่อยเจ็ตสกีคว่ำ ลำบากคนอื่นอีกนะครับต้อง ขี่กระแสน้ำงั้นเป็นด้วย มันไม่ได้ยากอะไรเวอร์ขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันต้องเคยก่อน ต้องทรงตัวแบบสบายๆไม่ต้องไปตาม แรงน้ำที่มันพาไป กำลังเครื่องก็ต้องถึงด้วย แล้วก็ต้องเป็นโซนที่มันแบกของแบกที่นั่งสองสามที่นั่งขึ้นไปอะไรเงี้ยสองสามที่นั่งอืม ดูตัวเองด้วยถ้าไปแล้วทำคนอื่นลำบากกว่าเดิม อย่าไปเลยครับรวมถึงตัวผมด้วยเนี่ย
จบไปแล้วนะคะ ชัดเจนทราบและเปลี่ยน ตรงตามที่มี่ได้พูดในคลิปก่อนหน้านี้เกี่ยวกับเรื่องท่านอ้นเลย อันนี้เป็นเรื่องจริงมี่ไม่ได้ไปแซะอะไรคุณอ้น เหมือนที่หลายๆคนอาจจะบอกว่าตลาดหลวงไปแซะเขาทำไม แต่ว่านี่คือเรื่องจริงค่ะ เป็นเรื่องที่มันไม่ได้เกี่ยวว่าเราต่อว่าท่านอ้น หรือว่าเรามองว่าคุณอ้นนั้นเอ่อเป็นภาระคนเดียวอะไรไม่ใช่คุณดู นี่คือคนที่มีความคิดความอ่าน เขาก็จะมองแบบนี้แหละ ไม่ได้หมายถึงคุณอ้นเพียงคนเดียว แต่หมายถึงคนอื่นด้วย ว่าการที่เราจะไปช่วยเหลือเขาเนี่ย คือแน่นอน ที่นั่นมีแต่ความวุ่นวาย ที่นั่นมีแต่ การงานให้เราต้องไปช่วยเหลือเขา ดังนั้นถ้าร่างกายเราไม่พร้อม เราไม่มีความสามารถ เราไม่มีศักยภาพพอที่เราจะไปช่วยเหลือเขา เราก็อาจจะเข้าข่ายที่แน็กได้พูดเนี่ยแหละว่ามันก็จะกลายเป็นภาระของเขา ดังนั้นในเมื่อแน็กคิดแบบนี้แน็กก็จะทำในสิ่งที่แน็กทำได้ก็คือการบริจาค แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้หมายถึงว่าเราบังคับให้คุณบริจาค แต่ว่าในส่วนที่คุณอ้นได้บอกว่าจะไปช่วยเหลือพี่น้องชาวจังหวัดเชียงราย อย่างที่เราเห็นนะคะว่ามันไม่น่าจะเป็นการช่วยเหลือ เพราะว่าแม้กระทั่งการลงน้ำอะไรต่างๆเนี่ยคุณอ้นอาจจะต้องมีคนคอยพยุง คอยถือรองเท้าให้ กล้องหน้ากล้องหลังกล้องถ่ายอะไรกันเต็มไปหมดเลย นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้คนเขาวิพากษ์วิจารณ์ เราก็เลยนำคลิปมาฝากด้วย เพราะว่าคุณอ้นก็ได้เอามาลงนะคะ ว่ามีคนไปแอบถ่ายเขามา ก็มีคนตั้งคำถามอีกว่า มีคนแอบถ่ายจริงหรือเปล่า หรือว่าเป็นผู้บรรดาชาวเขา หรือผู้บรรดาชาวบ้านที่แอบถ่ายเอาไว้ได้ ได้ๆก็แล้วแต่เราเห็นด้วยนะคะที่มีคนมาแสดงความคิดเห็นว่าก็ดีแล้วนี่ก็เขาก็ไปช่วยเหลืออันนี้ดีค่ะเข้าใจค่ะว่าการช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนเนี่ยเป็นสิ่งดีแต่ในสิ่งที่คนเขาโฟกัสเนี่ยเขาโฟกัสไปที่การประเมินว่าตัวเองนั้นสามารถไปช่วยเหลือได้มากน้อยแค่ไหนหรือว่าจริงๆแล้วเจตนาของท่านอ้นต้องการที่จะไปเหมือนกึ่งๆหาเสียงซึ่งเอาจริงๆแล้วมันมีเหตุผลที่นอกเหนือมากกว่านั้นถ้าคนที่ไม่ได้ติดตามการเมืองหรือว่าการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องของคุณอ้นมาช้านานก็อาจจะไม่ได้ทราบถึงเรื่องนี้เพราะต้องบอกก่อนนะคะว่าไม่ได้มีเฉพาะในตลาดหลวงมองท่านอ้นในแง่มุมนี้แม้กระทั่งคนที่ปกป้องสถาบันคนที่เป็นคนเสื้อเหลืองเป็นคนที่รักราชวงศ์จักรีเขาก็มองว่าในการกระทำของคุณอ้นนั้นดูแล้วไม่ค่อยที่จะโปร่งใส ดูแล้วน่าจะมีเงื่อนงำหรือว่าดูแล้วน่าจะมีการหวังผลทางด้านการเมืองหรือว่าเป็นการต่อยอดเป็นใบเบิกทางไปสู่อนาคต อันนี้ไม่ได้พูดมั่วนะคะเพราะว่าในฝ่ายของคนที่รักสถาบันที่เขาไม่ได้สนับสนุนคุณอ้นแต่เขาสนับสนุนไปที่องค์ทีปังกรเขาก็เลยมองว่าในการเข้ามาปฏิบัติราชกิจอะไรต่างๆหรือว่าปฏิบัติภารกิจอะไรพวกนี้มันล้วนแล้วแต่มีนัยสำคัญทางด้านการเมืองทั้งสิ้นแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราเข้าใจนะถ้าสมมติว่าในการเข้าไปช่วยเหลือของคุณอ้นแล้วมันเป็นเจตนาที่ดีไม่ว่าจะเป็นเพียงแค่การไปยกน้ำยกของฉีดน้ำล้างดินอะไรพวกนี้มันเป็นเจตนาที่ดีเพื่อที่จะให้ประชาชนได้ได้รับการแบ่งเบาภาระ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นกับพี่น้องชาวไทยโดยที่ว่าคนที่ทำก็ถือได้ว่าเป็นคนไทยที่เคยออกไปอยู่ที่ต่างประเทศนานถึงเกือบสามสิบปีซึ่งตัวคุณอ้นก็ได้ประกาศว่าหลังจากนี้ก็จะยึดที่ประเทศไทยนี้เป็นบ้านจะไม่ได้กลับไปอยู่ถาวรที่อเมริกาแล้วตรงนี้ก็น่าจะเป็นประเด็นที่สำคัญที่หลายๆคนเขาได้โฟกัสว่าแล้วคุณอ้นทำงานอะไร เข้าใจนะคะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงจะมีคนมาคอมเมนต์ว่าคุณอ้นนั้นเป็นทนายที่อเมริกา ถ้าใครที่พูดแบบนี้แสดงว่าคุณอาจจะไม่ได้ตามข่าวการเมืองคุณอาจจะไม่ได้ตามข่าวของคุณอ้นเพราะว่าเราเคยเสนอไปแล้วว่าคุณอ้นนั้นไม่ได้มีใบอนุญาตทนายความคือไม่ได้ต่ออนุญาตว่างั้นเถอะถ้าทุกคนนึกภาพไม่ออกนะคะให้ทุกคนนึกถึงการเปิดคลินิกหรือว่าคนที่เป็นหมอต้องมีใบอนุญาตในการประกอบโรคศิลป์ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทนายความก็คือต้องมีใบอนุญาตด้วยเช่นกันแต่สิ่งที่ไปสืบค้นมานี้ตลาดหลวงก็ไปสืบค้นนะคะเขาก็จะไปสืบเจอว่าคุณอ้นนั้นไม่ได้ต่อใบอนุญาตแล้วก็ไม่ได้ทำอาชีพทนายความมาหลายปีแล้วด้วยดังนั้นสิ่งที่คนในตลาดหลวงเขาแซะคุณอ้นมันก็มีรากฐานมาจากทั้งหมดทั้งมวลนี้แหละว่าคุณอ้นไม่สามารถที่จะเป็นทนายความที่อเมริกาได้ แล้วไม่ได้ตั้งใจที่จะอยู่อเมริกาตั้งแต่ทีแรกแล้วหรือเปล่า ก็เลยไม่ได้ต่อใบอนุญาต จนสุดท้ายพอได้กลับมาที่เมืองไทยแล้วได้รับการตอบรับดี ก็เลยคิดว่าจะย้ายตัวเองนั้นมาอยู่ที่ประเทศไทยมันสบายกว่ากันเยอะอะ คือถ้าเกิดว่าคุณอ้นกลับมาเนี่ย ก็จะเป็นเหมือนกับพระโอรสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพราะฉะนั้นมันก็จะมี connection มีข้าราชบริพาร มีคนที่พร้อมที่จะให้การช่วยเหลือ แล้วเราก็ต้องยอมรับนะคะว่าปัจจุบันนี้ก็ต้องมีคนที่มารับใช้คุณอ้นด้วย ไม่ว่าจะเป็นพวกบรรดาทหารอะไรต่างๆ แล้วก็อย่างบางคนก็จะมีคนที่มาให้ข้อมูลด้วยว่ารอบๆตัวของคุณอ้นนะก็จะเป็นพวกทหารทั้งสิ้น ก็อันนี้แล้วแต่ทุกคนวิพากษ์วิจารณ์กันไปนะคะ มีเพียงแค่นำเรื่องราวข่าวสารที่เขาคุยกันเนี่ย แล้วก็มาสรุปให้ทุกคนได้ฟังว่าเนี่ยมันมีรากฐานมาจากตรงนี้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่คนเขาโฟกัสว่าก่อนที่คุณอ้นจะไปช่วย พี่น้องภาคเหนือหรือว่าภาคใดก็แล้วแต่หรือว่าเด็กที่ด้อยโอกาสอะไรพวกนี้คือจริงๆสิ่งที่คุณอ้นน่าจะหันกลับไปมองก็คือครอบครัวของคุณอ้นเองที่คุณอ้นได้พยายามที่จะทิ้งร้างอดีตภรรยาแล้วก็ลูกน้อยอีกสองคน ปัจจุบันนี้คุณอ้นน่าจะคบหาอยู่กับคุณอนาตาเซียซึ่งเป็นนางแบบสาวชาวยูเครน อันนี้ก็บอกคร่าวๆ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครมีความคิดเห็นอย่างไร เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับกรณีนี้สามารถมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้ บทสรุปก็คือคุณแน็กได้ใช้รายได้ส่วนตัวที่ได้จากค่าคอมมิชชั่นอะไรต่างๆบริจาคให้กับสถานการณ์น้ำท่วมเชียงราย ห้าแสน บาท ส่วนดราม่าทำไมไม่ขึ้นไปช่วยที่เชียงรายเอง คุณแน็กแจ้งว่าไม่พร้อม แล้วก็ไม่อยากไปให้เป็นภาระกับคนอื่น ในเมื่อศักยภาพของเรานั้นยังไม่พร้อม ก็ขอที่จะส่งเงินไปแทนก็แล้วกัน ดราม่าก็จบลงด้วยประการฉะนี้ ส่วนดราม่าในเรื่องของคุณอ้น แล้วมีคนมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนะคะว่าแล้วจะไปแซะเขาทำไมเขามาช่วยเหลือ ก็เป็นไปตามที่มี่ได้อธิบายแหละว่าคนเขาไปโฟกัสเรื่องที่มันลึกมากกว่านั้น มันมีความเกี่ยวพันไปในเรื่องของอนาคต อย่างที่เราได้ย้ำไปนะคะว่ามันไม่ได้มีเฉพาะคนในตลาดหลวงที่เขาคิด แต่แม้กระทั่งคนที่เป็นสลิ่มหรือว่าคนที่เป็นคนใส่เสื้อเหลืองปกป้องสถาบันเขาก็คิดเหมือนกัน ก็เลยอยากให้หลายๆคนได้ใจกว้างนะคะ แล้วก็มองดูว่าในประเทศเราเนี้ยมันมีปัญหามากมาย ดังนั้นแต่ละปัญหาเนี่ยมันมีหลายมุมมอง มันขึ้นอยู่กับว่าคุณทราบหรือเปล่าว่าเขาคุยกันเรื่องอะไร เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันไม่ได้เป็นเรื่องฉาบฉวยอย่างแน่นอน แต่อย่างไรก็ดีเพื่อนๆได้รับฟังการชี้แจงเพิ่มเติมแล้วก็สามารถร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ